บ่จมนะ จมอยู่ช่วงใดฝนตกแห้งไอ้แก้ว แบบว่ามันไปยากมายาก
อืมแม่น
ก็จมอยู่
มันแดดสมใจแล้ว
แม่นบ่
แดดสมใจแล้ว อืม
<laughs> แดดกับฝนจะสิเอาอันใดคันให้เลือก
หมดทั้งสองอย่าง
ฮะ
เอาหมดสองอย่างเลย
เอาเบิดสองบ่แบบให้เพิ่นผสมกัน
โดย
<laughs> แม่นความเจ้าอยู่
ตอนฝนตกลิ้นหัวโอ๊ยแดดแน่แดดแน่ติ
อืมก็ต้องเอาสองอย่าง
อืม
ตกแล้วก็ให้แดดขึ้นว่าซั่น
โดย
ไอ้แก้วว่าก็แม่นความเลา
เจ้าแดดสีขาวแต่พืชคักบัดนี่นะ
โอ้ บ่ไอ้แก้ว
ต้องเอาสองอย่างแล้วแดดกับฝนมันมาเพราะเคียงคู่กัน
ไอ้แก้ว เฮาเบิ่งนี่คือลายมันคือไปคนละล่างทุกสิเอาทั้งมือเจ้าตั้งขึ้นแท้
อืมแม่น
<laughs> เห็นบ่บ่เก้า <laughs> อันตาเพิ่นลายเด้ เพิ่นเอาไปคนละทาง
แดด
แม่นบ่ <laughs> อื
แดดหลาย
มไปคนละลายลายน้ำเด้นี่ต้องเว้าเบิ่งดู
สวัสดีครับ
เอ้าเจ้าบ่แม่นผู้ชาย <laughs>
สวัสดีค่ะ
เออเว้าต่อนะแม่
สายยิงเด้
อืมมันทับตีนจะได้ลูก อ่าเฮ้ยค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆอืมไป
คนเดียว
อ่าเพิ่นเฮียนเฮ็ดเด้นี่ มันทับแข้งจะได้ล่ะเด้อ
เบาเลยนะ
หืม
เบาได้
เบาบ่ล่ะแม่ยันล้อล่มแล้วมันสิทับตีนเจ้าลูก เห็นบ่งามบ่เฮือนเจ้าน่ะ เบิ่งแหน่พอเอ้ย กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะโดยมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมาพ้อกันตอนนี้ก็ มาทางเฮือนน้องไอเดียเนาะมามาทางเฮือนลูกสาว เมื่อเมื่อเช้านี่ก็แวะมาแล้วมานี่ก็เลยแวะมาเบิ่งทาง มีทางเพิ่นกำลังว่าอิหยังสิก่อขึ้นอีกจักหน่อยว่าซะก่อนสิใส่ก้อนบล็อก เฮาก็มาตอนนี้ก็ป๊า ฮ้อนแดดอีหลี พุ่นแหละมาทางจากทางเฮือนน้องเข็ม หลังจากที่ว่า มาแต่พุ่นก็เลยแวะมาพี่มาเยี่ยมเบิ่งทางเฮือนน้องไอเดียแต่บ่ฮู้ว่าทางลูกสาวนี่ไปไสพี่น้องเอ้ยมิดจิลีอยู่สงสัยพุ่นแหละไปเฮือนแม่ตู้เพิ่นไปเฝ้าน้องเนาะ เฮาก็มาฮอดแล้วพี่น้อง มันใกล้กันเด้ทางเฮือนน้องไอเดียกับน้องเข็มเฮาต้อง กลับไปกลับมาเพราะว่าทางทีมงานสร้างไอ้แก้วนี่ก็ต้องกลับไปกลับมาเพราะว่าเพิ่นแบ่งทีมกันเนาะเพิ่นแบ่งทีมกันแหละ ทางน้องไซลาแล้วก็น้องดาวแล้วก็เบาเก้านะพากันอยู่พี่ ทางอัน ทางไอ้พุทธเพิ่นแล้วก็ น้องแหล่หรือว่าผู้ใดอีกผู้หนึ่งเนาะจำชื่อเพิ่นบ่ได้แล้วก็พากันอยู่พุ่นขึ้นโครงหลังคาโครงหลังคาทางเฮือนน้องเข็มทองก็ใกล้สิแล้วแล้ว เพราะว่ามื้อเว้นนี่มันร้อนแดด ก็เลยให้ทางสร้างเพิ่นลงมาพักผ่อนซะก่อนกินข้าวกินน้ำให้แดดอ่อนๆค่อยขึ้นไปโอ้มันช่วงนี้แดดแรงอีหลีจนปวดหัวพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันแดดมันร้อน มันแดดฝนหั้นนะสงสัยฝนสิตกอีกฮอดตอนแลงๆนี่ แล้วพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เฮาสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งซะก่อนทั้งผู้ใดทั้งน้องเพิ่นพากันเฮ็ดแซวๆอยู่เนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเด้อหรือว่าขอบมกขอบใจไปทางผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าฝากเงินมาเฮ็ดเฮือนน้องไอเดียหรือว่าสมทบกันเข้ามาเนาะสิน้อยหรือหลายก็สมทบกันเข้ามาได้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางเฮาก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งซะก่อนว่า เพิ่นสิเฮ็ดขั้นใดต่อทางไอ้แก้วเพิ่นก็ได้โอเคพี่น้องตอนนี้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปชมนำกันซะก่อนพี่น้องกลับมาทางนี้ก็ได้โอ้โห เพิ่นพากันเฮ็ดอยู่ ไปเบิ่งก่อนมีไผแน่อยู่นี่ ฮอดคืบหน้าฮอดขั้นตอนใดเนาะ โอ้ ตอนนี้ก็ยังฮ้อนแดดฮอบอ้าวโอ้ทางไอ้แก้วเพิ่น โอ้เบิ่งพี่น้อง มาพ้อทางอ้ายแก้วพอดี อืมสบายดีอ้าย โอ้บ่เก้า
โอ้สบายดี
เออสบายดีสาบุญ
โอ้ <laughs> โดยแป๊มาวันนี้ตั้งล่ะ อืมลายงามอหลี อืม ตั้งแก้วบล็อกบล็อกแก้ว
สร้างแก้วคอบล็อกแก้วอีก
<laughs> เป็นเป็นทุกอย่างได้พอเก้า
แม่น
โอ้ทางน้องไซละสบายดีเด้ออยู่ด้านใน <laughs> เด้อผู้ทางน้องดาวเพิ่นอยู่ฝั่งนั้นท่านได้เข้าไปหาเพิ่น เบิ่งทางไอ้แก้วเพิ่นก่อแก้วว่า ปูนปูนว่าซั่นเออโห เออบ่าวเก้าครับครับลูกพี่ว่าซั่น
พี่ลูกน้อง
<laughs> ลูกพี่ลูกน้องว่าซั่น <laughs> บ่าวเก้าอารมณ์ดีตลอด <laughs> แดดคักแดดแน่มื้อนี้ปุ้ย
คักเนาะ
แดดแบบบ่บดบ่หยังเลยมื้อนี้ อืม
เคยจมหามันอยู่บ่
บ่จมนะ จมอยู่ช่วงใดฝนตกแฮงไอ้แก้วแบบว่ามันไปยากมายาก ก็จมอยู่
แม่น มันแดดสมใจแล้ว
แม่นบ่
แดดสมใจแล้ว
<laughs> แดดกับฝนเจ้าสิเอาอันใดคันให้เลือก
หมดต้องสองอย่าง
ฮะ
เอาหมดสองอย่างเลย
เอาเบิดสองบ่แบบให้เพิ่นผสมกัน
โดย
<laughs> แม่นความเจ้าอยู่
ตอนฝนตกลิ้นหัวโอ๊ยแดดแน่แดดแน่สิ
อืมก็ต้องเอาสองอย่างตกแล้วก็ให้แดดขึ้นว่าซั่น
อืม โดย
ไอ้แก้วว่าก็แม่นความเลา
เจ้าแดดสีขาวแต่พืชถึงคักบัดนี่นะ
โอ้ บ่ไอ้แก้ว
ต้องเอาสองอย่างเลยแดดกับฝนมันมาเคียงคู่กัน
ไอ้แก้ว เฮาเบิ่งนี่คือลายมันคือไปคนละล่างทงสิเอาทั้งมือเจ้าตั้งขึ้นแท้
อืม
<laughs> เห็นบ่บ่าวเก้า <laughs> นั่น ตาเพิ่นลายเด้ เพิ่นเอาไปคนละทาง
แดดแดดแดด
แม่นบ่ <laughs> อื
แดดหลาย
ม ไปคนละลายลายน้ำเลยนี่ เออโห พอน้องไซล่าว่า ตั้งบ่เป็นกับบ่เที่ยงอีกได้ว่าซั่น งามแน่เนาะ อืม <laughs> น้องไซล่าว่าเฮ็ดบ่เป็นดอกว่าซั่นบอกแก้ว โอ้เดี๋ยวสิเลาะเข้าไปเบิ่งทางในก่อนบัดนี้ เลาะเข้าเบิ่งด้านในก่อนจักหน่อยสิมาเบิ่งทางไอ้แก้วเพิ่นตั้งแก้วอีก สักสิขาดเรือหยังแน่ โอ้ทางน้องดาวเพิ่น อืม
เอาเอาหลุมมาครับตำรวจครับหมดเรื่องเขาตัด
เจาะจ้ะ เป็นจังได๋น้องดาว
คุณตลาด
โดยสบายดี
<laughs> เด้ อ
ตัวตัวเขาตัดเลยบ่
เออหนวดตัวน้อยเล็กน้อยเด้
กินหมูกระทะเองแล้วพากันมาเฮ็ดเวียกต่อ <laughs> บ่ขัดท้องบ่ <laughs> เออ ทางน้องดาวเพิ่นก็พี่ เป็นเบิดมีแต่คนเป็นงานก็เลยไว เข้ามาหาทางนางสละก่อนเบิ่งก่อน พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งให้มันทั่ว อันนี้เพิ่นเทคานมื้อเช้านี่
บ่ได้เด็กเด็ก เด็กหน่อยนะ ตัวนี้น้อยนะเล็กคือกองตลาดนะ
แกะ อืม แก้วมันจังกี่แจ้งว่าซั่น ทางสละ อืม
เลขหนดเลขหกนี่บ่
ฮะ
เลขหกนี่บ่
เล็กหกละ
เดี๋ยวสิพาออก ไปเลาะเบิ่งทางด้านนอกอีกกัน
โอ้สุดได้เลขเสียบจากแม่เนาะ
เด้อพี่น้อง หลังจากเพิ่นเฮ็ดอันก่อขึ้นแล้วนี่เพิ่นสิเทพื้นก่อนบ่หรือสิเพิ่นสิโบกก่อนเดี๋ยวสิถามทางอ้ายแก้วเพิ่น
ปกติ
นี่ อันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดสามขั้นแหละแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดเนาะว่าเพิ่นเพิ่นก็สิกั้นเอาเพราะว่าคันสิเอาออกมาพี่มันก็สิยาวโพดเพิ่นก็เลยว่าสิยับเข้าไปอีกว่าซั่น
ตัดให้
อืมนั่นแหละแล้วก็เบิ่งทางน้องดาวเพิ่นด้านนี้
ปกติเทิงนั้นนะ
อืม
โอ้รีอยู่นี่ครับ
โอ้ ทางสารน้องเพิ่น เดี๋ยวเราสิพาเลาะเข้าไปทางพี่ก่อนบัดนี้ อืม ปูนเพิ่นยังเบิ่ง สามเจ็ดสิบยังประมาณสิบสี่สอบ จังใดเด้บัดนี้เนาะ งบทางเฮือนน้องไอเดียนี่ก็ ยังบ่มาอีกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิถามทางอ้ายเพิ่นว่า ปูนนี่เอามาอีกโตนหนึ่งเพิ่นว่า ทางในสระเฮา โอเค ฮ้อนๆมาพี่เปิดไข่แน่มัน ขึ้น พี่น้องดาวเฮา ป๊อกป๊อกป๊อกพี่ มีแต่คนเป็นงานเบิดพี่น้องเอ้ยก็เลยไว เป็นธรรมดา อืม น้องละ ตอนนี้ก็คือแล้วก็ ทางนี้เพิ่น บ่ได้ใส่บล็อกแก้วบ่เนาะ มาสิไปถามทางอ้ายเพิ่นก่อน อืม เอาเบิ่ง คักเด้เฮือนซานเพิ่นก็ได้ สีเสาะใส่ เด้ อืม เพิ่นสิใส่ขึ้นจักก้อนนี่อ้าย
เอาลายเก็บหมดละลาย
สาม สี่สิบสองสองก้อน เลื่อนขึ้นสองก้อน
โอ้เช็ดแหลมขึ้นเลย
ตั้งกันเลยเป็นแถวเลย
โอ้ทางทางน้องหละก็ใส่บ่อ้าย
ใส่สามก้อน
อืมอืมให้เพิ่นแจ้งเนาะ
สามใส่ห่อละสามก้อนมัดแต่ข้างเลย้
โอ
ตัวนั้นของน้ำ
แม่นบ่ โดยแต่
ตัวนี้สี่ก้อน
อืม
ตัวนี้ก็สี่ตัวนี้สี่
ตามวงกบนี่ใส่สี่ก้อนไว้เลย แต่ตัวนี้เนี่ยใส่ลายก็โม
ตัวนี้สองแก๊ส
อ๋อ
เพราะว่ามันมีองค์เยี่ยมให้มันแจ้ง
โอ้ให้เพิ่นแจ้งสว่าง
พื้นที่แต่ภาพไม่เหลื่อมแล้วเนาะ มากเลย
<laughs> ว่า
แต่พอเป็นยังแพ้พกเนาะ
มันบ่ <laughs> สิเป็นหยังเกี่ยวกับเกี่ยวแว่นว่าซั่น มันเป็นหยังให้มันแจ้ง มันใส่บล็อกแก้วพี่ ปูนเฮานี่เบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิรอเบิ่งหลังจากนี้เพิ่นสิเทพื้นก่อนบ่เพิ่นก่อแล้วนี่
น่าจะเทพื้นก่อน
โอ้มันก่อแล้วหรือคือเทพื้นบ่อ้าย
เดี๋ยว
โอ้
เทพื้นเพราะว่าพื้นแห้งจะให้ พวกกันน้องๆมานอนเลย
โอ้ ให้อ้ายเทปูนนี่เบิ่งก่อน ยังจักสอบอืมสินับเบิ่งก่อนพี่น้องนับเบิ่งคักๆก่อน ปูนเพิ่น สาม เจ็ด สิบยังคลิปสามสอบ พอว่าเทพื้นนี่เนาะถามไอ้เก
พออยู่ที่สามสอง
พอว่าไอ้ ตอนนี้ปูนยังคลิปสามสอบ พอแต่เทพื้นแม่นบ่
โดย
สาบอาจสิยังบ่มีเนาะ
โดย
โอ้ ก็ถือว่าขาด ขาดปูนอีกมาสาบอีก ประมาณหนึ่งโตน
โดย
แม่นว่าไอ้แก้ว
โดยประมาณเก้าศอก
อ๋อเอาอีกเศร้ากระสอบพุ่นนะแม่นพ่อทั้งสาบเลยว่าซั่นไอ้แก้วว่าตอนนี้ก็ งบทั้งเฮาก็เบิด งบปูน ตอนนี้งบปูนก็เบิดแล้ว เดี๋ยวทางแจ้งทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะถ้าว่าผู้ใดอยากสมทบเข้ามาอีกถ้าว่าอยากให้เฮือนทางน้องไอเดียแล้ว ก็สมทบกันมาได้เด้อพี่น้องเนาะปูนอีกหนึ่งโตน ตอนนี้เนาะพอแต่เทพื้นไอ้แก้วเพิ่นว่า ตอนนี้งบงบเบิดแล้ว เพราะว่า ยังแต่ค่าสร้างเนาะเฮาก็บ่กล้าเอาเงินค่าสร้าง มาใช้เพราะว่า ซื้อไปแล้วเทื่อบ่มีค่าสร้างไอ้แก้ว <laughs> โดยตอนนี้ก็ยังมีอยู่ค่าสร้างเนาะแต่ว่าค่าปูนนี่ก็ ยังบ่มีมาก็เฮาก็ แจ้งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ถ้าว่าอยากสมทบกันเข้ามาอีก หรือว่าผู้ใหญ่แต่ละ ท่าน อยากให้เฮือนของน้องไอเดียแล้ว จังใดก็ติดต่อกันมาได้เนาะทางช่องใดก็ได้พี่น้องเอ้ย มาสมทบกันเข้ามา
นี่
เพราะว่า สมทบกันเข้ามาผู้ละเล็กละน้อยเนาะเติมกัน ก็อีกหนึ่งโตนว่าซั่นหรือว่าซาวกระสอบนั่นแหละปูนก็ได้ จังสิพอทางเฮือนน้องไอเดีย ถ้าว่าได้ปูนซาวสอบก็ถือว่า แล้วก็ ก็รอคอยขั้นตอนต่อไปอีก <laughs> เป็นจังได น้องไซล่ะเป็นจังน้อ <laughs> เออ อืม เรียบร้อย หรือว่าบานประต่างประตูนี่ ทางสาวบุญก็ยังบ่มีเนาะหรือว่าเพิ่นอยู่ทางเบาเตียงบ่มี
มาประตูบ่เตียงหักมาแล้ว
โอ้โดยก็ถือว่าจบเนาะไอ้แก้วบานประตูนี่อยู่ทางเบาเตียงทองเพิ่นเด้อพี่น้อง เพราะว่าผู้ใหญ่ทางเบาเตียงเพิ่นมีบานประตูทางเฮานี่ก็ขาดปูนอีกซาวกระสอบ ถือว่าสาบมันยังก็ถือว่าแล้วเรียบร้อยนะ ซาวกระสอบนี่ ขั้นตอนอื่นก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าปูนตอนนี้ก็พอแต่เทพื้น แต่สาบนี่ยังบ่ได้ <coughs> เอาไปซะก่อนมัน อ้าพี่ พี่น้องเพื่อนน้องไอเดียเฮาเบิ่งแล้วก็งาม
เอาแต่คนใหญ่ก่อนแล้วเนาะ แล้วคนใหญ่ก่อนเนาะบอกมา
แล้วมันเจ้าเลยได้ เดี๋ยวมันจับติดนั่นมันจะพอกัน
เออเปิดแล้วกัน
เดี๋ยวนะ บ่ไปจบจบที่เทิงหมดแล้ว
พวกนี้ตัวแม่น
ขึ้นเลยบ่ <laughs> ใส่บล็อกแก้วแล้วว่าซั่นใส่บล็อกแก้วแล้วงามว่าซั่น อยู่นี่ทั้งบล็อกแก้วทั้งบล็อกเก้าอยู่น้ำกันบ่นี่ <laughs> เดี๋ยวให้บ่อยากให้แก้ว มาเบิ่งทางอ้ายเพิ่นตั้งบล็อกแก้ว <laughs> ลายงาม อืม
แป๊บเดียวเป็นลายน้ำเนาะสบุญเนาะ
แม่นเป็นลายน้ำงามได้บ่เก่าเอ้ย
เลย
ตั้งบ่แก้วนี่มีแต่ไอ้แก้วบ่เป็นผู้ตั้งแตะเก่ากะ
โหมีสั่งอีกคนหนึ่ง
ไอ้พุดบ่
สั่งพรยังสั่งพรมาตั้ง
โอ้ที่ว่าขึ้นหลังคาหั่นบ่
โดย
โอ้
เหมือนในผลมาตั้งนี่แหละ
อ๋อ ว่าเพิ่นขึ้นหลังคาอยู่พุ่นมันแดดก็เลยให้เพิ่นลงพักซั่นแดดบ่ไหวแล้วว่ะ
ขึ้นขึ้นเลย
อืม
ขึ้นอีกแล้วบ่อ้ายโอ้พอดีแล้วไปเพิ่นก็แล้วให้เพิ่นแล้วซะ
เลย
<laughs> มันแดดคัก
ตอนตอนนี้ภายในมีมีช่วงบดอยู่สบุญช่วงนี้ก็ได้
ช่วงเที่ยงๆอะเนาะ
โอ้ช่วงเที่ยงนะโอ้บ่บ่ไหวดอก
ว้า <laughs> แม่นๆบ่ไหวอีหลี
ทางในอยากได้หยังบอกเด้อ
<laughs> สิเสิร์ฟบ่ติ
แม่น
บ่เก้อบ่เก้า
พูดว่า
อ๋อ
อยากได้ลงมาตักเอาเอง
<laughs> บ่เก้า
น้องดาวอุ๊บเลย
<laughs> น้องดาวว่าอ้าว
ดวงตาว่าโอ้ยถามก่อนยังเด้ปัจจุบันแล้วเนาะ
เสียงยังดังตึ้มนะ
ลอง
ฮะ
ลองลองว่าไม่ใช่แน่มันบ่แน่
เป็นยังน้องดาว โอ้ลองบ่ ป้า
ลองว่ามันจะแน่หรือบ่แน่
มีแห้งยาวๆว่าซั่น
แน่อยู่บ่ ได้ไรแข็งแกร่งอยู่บ่
ป้า
โอ้
แข่งก็ติ
เป็นได้ได แน่นบ่ ป้าว่าน้องดาวเพิ่นสูงลุกขึ้นต่ำคือ
ตามอีกอ่ะ
อืม บ่แม่นหัวบี้แล้วบ่
สิแนวจริงเนาะ
ป้าเตอหลังตุ้มได้ยินฮอดอยู่ลุ่มพี่น้องดาวต่ำคือ <laughs> คือ เสนอว่าตะกี้ว่าอันไม่ยังซั่นดอก อืมบ่แม่นหัวโนแล้วบ่น้องดาว <laughs>
จักจักเทื่อซ้ำน่ะ
เชื่อแล้ว
อืม
โอ้ตอบตอบแล้วพวกเฮาเขาที่
งมเบิ่งดูหัวบ่แม่นบี้แล้วบ่ เป็นได้ไดยังบ่ <laughs> น้องดาวตำคือที่เอื้อน
เอาได้เลย
โอ้คนสูงเนาะ คือน้องหล่าบ่ตำได้น้องหล่า
เออ
มาเก้าบล็อก
บอกว่า ได้เลย
อืม
ลองกดตัวซีเด้อ ไอ้จอบตัวซีมาที่ตัดเล็กตัดลาวแต่ว่า
เอามา บ่ใส่หลายเด้อน้องละเอาสี่ก้อนพอ
สี่ก่อนเนาะ
ขึ้นที่ละสี่ก้อน
เออเออ
ว้าเป็นได้ไดข่อยเบิ่งคือ ตุยโลกกินนี่
ไม่ไม่
คือสิตำมือเจ้าของแท้ข่อยเบิ่งบ่กล้ากินนี่
แม่น
<laughs> มีแฮงบ่
มีแห้งอยู่ มีแห้งยาวๆ
บ่ เขาว่าทางในผัดมืดเนาะ
แม่น
สมว่าในห้องเลย โอ้ขึ้นหลายแป้นฮักได้น้องล่ะ <laughs> แป้นแฮงเอ็นเนี่ย
อ๋อเน็ตน้อยน้อยเนาะ
แม่น โอ้ใส่บอกแก้วอะไรงามได้บัดนี้โอ้ ใส่แจ้วเข้ามาทางในบ่แจ้งออกไปทางนอกก่อนมันจังแจ้ง ทางน้องดาวบล็อกทางน้องดาวบ่ได้เด้อบ่เก้า
โดย
อืม กีฬาคำแพงอะพี่ลูก อืมฮะ โอ้มันทับแข้งได้อีล่ะ ว้าเบิ่งไปหาลูกสาวก่อน อืม ทางพ่อตู้ <laughs> สบายดีพ่อตู้ โดยผู้พ่อตู้เบิ่งมาหาลูกสาวก่อน สบายดีลูกลูก
สบายด
ว้าทางนั้นก็ลูกผู้ทางในผู้
ี
เออสวัสดี
ลูกชายสองคน
สวัสดีครับ
ผู้ได้ลูกชายเป็นคนไทยอีก
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ลูกครึ่งไทยลาวสันนั่งนั่งไอเดียได้สลูก
ไทยลาวคือกัน
อ่ะลองลองลองเว่าเบิ่งดู
สวัสดีครับ
อ้าว
เอ้าเจ้าว่าเป็นผู้ชาย
<laughs> สวัสดีค่ะ
เออเว่าต่อนะแม่
ชายยิงดิ
อืมมันทับตีนจะได้ลูก
คือคนหลายแท้
อ่า ไปค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆอืมไป
คนเดียว
อ่าเพิ่นเฮียนเฮ็ดเด้นี่ มันทับแข้งจะได้ล่ะเด้อ
เบาเลยได้
หืม
เบาได้
เบาบ่ล่ะแม่ยันล่อล่มแล้วมันสิทับตีนเจ้าลูก เห็นบ่งามบ่เฮือนเจ้าน่ะ เบิ่งแหน่พอเอ้ยพอสร้างเพิ่น ใส่ก้อนแก้วให้เจ้า
โอ้เพิ่นเอาดินบล็อกมาส่งบ่
เพิ่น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 เสิร์ฟบ่
มาอีกโอ้สุดยอดสุดยอดเลยแก้วแก้วสุดยอด
อ่า ผู้
ก้อนเดียว
ได้เวียกยอดแล้วซำนี้ก็ได้
อื มเบิ่งมันทับตีนเจ้าเด้อลูกเด้อ
เกือบแล้วเลยซำนี้ก้อนเดียวนี่ก็ได้
แม่นบ่ ฮ่าจ้ะ ไปอีละเจ้ากินข้าวแล้วบ่ลูกมื้อนี้ หึ
ยัง
ยังโอ้เอ้า คือบ่กินลูก
ยังบ่อยาก
ยังบ่อยากเจ้ากินแล้วบ่ตอนเที่ยงนะ อืม
ยังตอนเช้าแล้วยังเออตอนเช้าแล้วกินแล้ว
ตอนเที่ยงเด้สะ
กินเที่ยงแล้วยัง
แม่บุญซื้อซีนหมูมาน้ำตู้เย็นนะ
เลย
ยังบ่ได้กินบ่ยังบ่ได้เฮ็ดกินให้ประตูปิ้งให้เด้อลูกเด้อ
ประตูปิ้งให้แล้วตอนเช้า
เออ อีหล่าสิไปคนอีกบ่อันนี้ หืมเพื่อนสิแล้วได้ดีใจบ่
โดย ดีใจ
เด้อเด้ออย่าลืมอาบน้ำเด้อนี่เบิ่งแน่นี่เหือเจ้าออกลายซ้ำนี่ อืมไปไปอีหล่าไปคอยเด้อลูกเด้อเดี๋ยวแม่บุญขึ้นเบิ่งพ่อสร้างเฮ็ดอีกก่อน อืมตั้งแถวที่สองล่ะ อืมอืม บล็อกนี่สิพออยู่บ่ไอ้แก้ว
บุที่บ่พอยังบ่หลายดอก
อืมเห็นเบิดก่อนเนาะจังว่ากัน
หมดก่อนเอาใหม่ หมดแล้วเทเบิ่งที่ไรเบิ่งว่า
อ๋อว่าสิยังจะก่อนเนาะ
ยังเหลือเท่าใดจังเอาใหม่ ก็
โดย
บ่น่าพอ
บ่พอเนาะแต่ก็ บ่บ่หลาย
อืม มันบ่รู้จักตอนนั้นเนาะยังน้อยยังหลายเท่าใด
โดย
ก็ก็บกไปว่า
แม่น
ก็บ่เป็นหยัง
เพิ่นมี
ขึ้นมา
เพิ่นมีขายอยู่เนาะ
ขึ้นกาอยู่
<laughs> โดย เออ สั่นกะ เฮากะสิไปทางเฮือนน้องเข็มก่อนเด้อให้แก้วบัดนี้
โดยโดย
ให้ทางอ้ายเฮ็ดแบบตามสะดวกสบายเนาะเฮากะ ค่ะคือที่เฮาเว้ากันกับไอ้แก้วนั่นแหละพี่น้องเอ้ยปูนนี่ขาดอีกหนึ่งโตน จังสิสาบเฮือนแล้วเป็นที่เรียบร้อย เรื่องขั้นตอนเป็นกระบอกกระเบื้องก็คอยว่ากันอีกทีนึงเนาะต้องให้สาบให้หยังแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็จังคอยว่ากันตอนนี้ก็คือว่า งบน้ำสบุนเบิดแล้วเนาะยังแต่มีเหลือแต่ค่าสร้าง เฮาก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อผู้ใหญ่ผู้รักผู้ใหญ่ทุกคู่ทุกคน โอเคถ้าอยากให้เฮือนอีหล่าแล้วก็สมทบเข้ามาได้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากพ่อแม่พี่น้อง
สั่งมาแล้ว
เออสร้างได้สองก้อนบัดนี้ เย้เก่งจังเลย โอ้เก่งจังเลยยกสองนิ้วสิลูก นี่เก่งจังเลย นี่
สั่ง
<laughs>
เรามา
อืมอ่ะจังสั้นเฮาก็สิขอลาพี่ลาน้องไปซะก่อนสำหรับคลิปนี้เนาะพบกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ยรับคลิปนี้สบุญกะสิขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกคนเนาะที่ว่ายื่นมือ เข้ามาซอยหรือว่าฝากเงินเข้ามาเฮ็ดตั้งเฮือนน้องไอเดีย แต่ว่าตอนนี้ก็ เฮาก็ฝากผู้รักผู้ใหญ่แต่ทุกๆท่านเนาะ ซอยกันเข้ามาอีกเด้อผู้ละหะละสิบพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ตามเก่าตามเคย สบุญลาไปแล้วเนาะขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณา ขอบคุณขอบคุณหลายๆไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีอีหล่าคำแพง สบายดี
สบายดี
ลูกโอ้สบายดีเด้อผู้เด็กนิกเด็กน้อย
สบายดี
โดย